เฮ้ย
Waits for me beyond the mist, my queen. The whole
ทำไม Viego มาเร็วจังอะ Viego drop 554 Fearsome each round the first time an ally die summon an encroaching mist level up I have seen ally with 20บวก total power die have seen ally with 20บวก power I have seen ด้วยนะที่แสดงว่ามาหลายตัวป่ะในแชมเปี้ยนอะทำไม Viego มาไวอะคือถ้ามันมาตัวเดียวอะ Viego ไม่ควรมาวันนี้ป่ะเชี่ยโอ้ Riot เซนน่าไอ้เหี้ยความหวังของกูเซนน่าจะมาปะเนี่ย
Whole world will know my anguish.
ต้อง flip ต้องเก่งอ่ะผมว่า flip ต้องเก่งมากๆเพราะว่าความยากในการ flip แม่งเยอะอยู่นะตอน flip มันต้องเก่งแหละ
Shadows
Encroaching Mist Ephemeral when am summon Grant all ally and other everywhere บวก1 Grant all ally and other Grant ว้าว
of men.
กู main Viego ไอสัตว์ Each round the first time ally die summon ก็คือ each round the first time first time นะได้แค่ครั้งเดียวนะ
My
ได้แค่ครั้งแรกนะ ไอหมอกเนี่ย
Ember.
Learn to fear a dragon's rage. Sentinels!
มาสู้กับเซนนาลูเซียนเนี่ยนะ กับซีเทียที่แบบไอ้นี่ปะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ซีเทีย
See how my thrall
คามาโวรานดากอน อันนี้เราเห็นแล้ว
scour the world.
ทำไมยิ่งดู spoil ยิ่งไม่อยากเล่นตอนนี้ ใช่ปะล่ะ
Dark beckon.
ไอ้เหี้ยวันเนี้ยกูอยากเล่น Viego เลยอ่ะ กูอยากเล่น Viego เลยอ่ะ
One shadow subsumed
Despair Pick a unit to strike your nexus then Pick a unit to strike your nexus then kill it อ๋อ เป็นการ์ดที่แบบทำเพื่อฆ่าตัวเอง นี่หรอ Pick a unit strike your nexus อ๋อ อีกฝั่งก็ได้ แต่คือเอาเลือดเราเป็นไอ้นี่ไง คือให้มันตีใส่หน้าเรา แต่ว่ามอนเราไม่โดนอะไรไง ฆ่าอีกฝั่งก็ได้ ฆ่าฝั่งเราเองก็ได้ Pick a unit to strike your nexus ไง แชมเปี้ยนก็ได้
by many others.
เชื่อดีว่ะ อันนี้ก็เนี่ยฆ่าตัวเอง ทำไมไม่ฆ่าอีกฝั่งอะแล้ว
Witness my true
อ๋อ โอชิวาน่าไม่เปลี่ยนฟีป้า
You will
อันนี้เราเห็นแล้ว เชี่ยกูอยากเห็น Viego มากกว่าตอนนี้อยากเห็น Viego Viego flip ทีเด เมื่อไหร่จะ flip อะ
Oppose me and die!
เมื่อไหร่ Viego จะ flip อะ flip ยัง flip ยัง flip แล้วดิ โชว์ให้ดูดิตอน flip อะ
Burn away the shadows. All will be consumed by the black mist!
เฮ้ยทำอะไรได้อะ Each round the first time a unit die summon an encroaching mist เหมือนเดิม round start steal the strongest enemy this round if it's a champion kill it instead <laughs> Steal the strongest enemy this round if it's a champion kill it instead ไอ้เหี้ย Holy shit โอ้ my โหดไปไหมแต่มัน flip ยากนะมัน flip ยากนะครับมันไม่ได้ flip ง่ายๆนะ การจะ flip มันได้เนี่ยยากอยู่นะ
You matter so little. Join the rest.
What is broken can't be reforged.
เฮ้ยรีเวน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  skin Sentinel รีเวน skin Sentinel เฮียรีเวน skin Sentinel วันนี้ Oh my god เออว่าบอร์ด Sentinel ด้วยเฮียบอร์ด Sentinel บอร์ด Sentinel มีรีเวน skin Sentinel หลังการ์ด Sentinel หลังการ์ด Ruined King โอ้ <coughs> ผมว่าเซนหน้าต้องมาแล้วว่ะอย่างเงี้ย ผมว่าเซนหน้าต้องมาวะเซนหน้าที่เป็นแชมเปี้ยนอะ เชี่ย เซนหน้ามันต้องมาดิ คือถ้าเทียบกันอ่ะหัวหน้าใช่ปะหัวหน้าของฝั่ง Ruination เนี่ยหัวหน้าของฝั่ง Rune เนี่ยคือ Viego หัวหน้าของฝั่ง Sentinel คือเซนหน้าเว้ยเพราะงั้นมันต้องเป็นเซนหน้าป่าวะ หายพอไหมครับพอหายจัดเลย <laughs> อันเนี้ยตอนนี้หายจัดเลย <laughs> คือไม่คาดคิดว่าวันนี้มันจะเป็น Viego อ่ะ คือไม่คาดคิดว่าวันนี้มันจะเป็น Viego เว้ย คือผมนึกว่ามันก็คงมาเป็นการ์ดปกติแค่เป็น Legend อื่นอาจจะเป็นแบบเป็นไอโอเนียที่โดน rune เป็นชูริมาหรือว่าเป็นอะไรที่มันโดน rune อ่ะ ผมไม่คือไม่ได้เตรียมใจมาเจอกับอะไรแบบนี้แล้วคือพอ5 ทุ่มกูกด refresh มาแล้วกูเห็นแบบ Viego รีวิวกูแบบ what the fuck what the fuck is this แต่เซนน่ามันควรอยู่ SI ปะครับ งี้มันก็ทับ Viego นะถ้าจะมา อาจจะอยู่เดมาเซียก็ได้ ไม่มีใครรู้ เซนน่ากับเดมาเซียแล้วครับลูเซียนช่วยออกจากตะเกียงได้นานแล้ว เออ ใช่ เพราะว่าลูเซียนช่วยออกได้นานแล้ว มันก็อาจจะ หัวหน้าเซนไม่ใช่อักชานหรอครับที่เป็นข่าวลือ หัวหน้ามันเป็นเซนน่านะ หัวหน้าของเซนติเนลอ่ะ ก็เวนยังบอกอยู่เลยว่าแบบจริง ๆ มันก็ควรได้เป็นหัวหน้า แต่ว่าเป็นเซนน่าที่ได้เป็น การ์ด Impact แบบ Aphelios ดีแชมป์หลายใบ เชี่ยมันต้องไม่หมดแค่นี้แน่ๆ ขอประโยชน์ของอีกาไล่สี่หน่อย เอาหมูมาแดกไม่คุ้มกว่า ไม่เจ็บ เราแดกเขาได้ เราแดกเขาได้ เราฆ่าเขาได้ โดยที่ให้เขามาตีหน้าเราแต่เราฆ่าเขาได้ไงสี่มานา ก็สมมุติแบบ อีกฝั่งลงอะไรมาดีอะแชมเปี้ยนเก่งๆอะอีกฝั่งเออมีอาเซียอย่างเงี้ยฆ่าอาเซียทิ้งไป เมาใครฆ่าทิ้งไป โดน damage นิดเดียว ส่วนถ้าแบบไอตัว damage เยอะๆที่แบบเป็นเอโซอย่างเงี้ยเราก็ใช้ Vengeance ฆ่าอยู่แล้ว คือเราเป็น Shadow Eye เรามี Vengeance อยู่แล้ว เชี่ยเวโก้ oh my god แม่งแบบ ไม่ทันตั้งตัวว่ะ มันไม่ทันตั้งตัวจริงเนี่ย คือผม F5 มาใช่ปะ F5 มาปุ๊บ แล้วแบบเลื่อนมาเวียโก้รีวิวกูแบบ what the fuck เวียโก้รีวิว
She waits for me beyond the mist, my queen. The whole world will know my anguish.
ทำไมมันตัดจบมันต้องมีต่อ
Shadows of men hungry to remember.
ก็มันรีวิวทุกวันอะทุกวัน5 ทุ่มอะมันก็จะมาทุกๆวันอะ
Learn to fear a dragon's rage.
ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อไปแต่ว่ามันมาทุกวันอะ5 ทุ่มอะ
Sentinels!
You'll pay for this!
มีในโมบายติเหรอ มีอีกเหรอเชี่ยแป๊บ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 โอ้ยเหี้ย hype สัตว์ ความสามารถมันโกงไหมไอตัวที่ buff +1/+1
Shadows of men. Shadows will know.
Each round the first time ต้องมีอะไรตายไง มันต้องมีอะไรตาย มันเอามาเล่น deck midrange เว้ย คือผมมองว่าไม่โกงนะไอการที่พอมีคนตายเราจะได้เฮี้ยนี่มาลงแล้วมันบวก1/1อ่ะ มัน summon มาแล้วบวก1/1ผมว่าไม่โกงนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ deck midrange ที่เป็น deck board อ่ะ ที่เป็น deck board control ที่ไม่ได้มี barrier ไม่ได้มีอะไร trade ฟรีๆอ่ะ มันจะสู้ Lurk ไม่ไหวเว้ย เพราะว่าผมลองจาก Dragon Dragon ดั้งเดิมตอนนี้ก็คือเป็นชีวนาเอโซอ่ะ ชีวนาเอโซเนี่ยสู้ Lurk ไม่ไหวเพราะมัน trade ไม่ไหวเว้ย มัน Dragon มัน stat น้อยเกินไปที่จะ trade Lurk แล้วอ่ะ เพราะงั้นถ้ามีใบอย่างเงี้ยมา มันจะ trade กับ Lurk ได้แล้ว deck มันจะเล่นได้เว้ย มัน buff Viego only มันไม่ได้ buff Viego only ไม่ใช่หรอ ผมดูผิดหรอ When I'm summon grant all ally and other everywhere +1/+1มันไม่ได้ buff Viego นี่ อันนี้การ์ด Camavoran Soldier When I'm summon an encroaching mist อู้ Despair When I'm summon grant อ๋อใบหมายถึงใบนี้เหรอ หมายถึงใบนี้ใช่ไหม หมายถึงใบนี้ใช่ปะใบ Viego and other encroaching grant all ally เอ้าทำไมเป็นคนละเทคอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมเป็นคนละเทคอ่ะ What the fuck อ้าวแล้วกูต้องเชื่อเทคไหนอ่ะ ผมควรต้องเชื่อเทคไหนควรเชื่อในนี้ปะ ถ้าเชื่อเทคในนี้ ถ้าเชื่อเทคในนี้แล้วถามเมื่อกี้ถามว่าโกงไหมใช่ไหมก็ไม่โกงอ่ะ ก็บวกแค่ Viego กับตัว Encroaching Mist อ่ะก็ไม่โกงอ่ะถ้าเชื่อเทคอันเนี้ยนะ ถ้าเอาเทคตามนี้ก็ไม่โกงนะ เทคไทยก็ buff Viego กับตัวเองโอเคถ้างั้นก็เชื่อยึดเรายึดเทคตามนี้แล้วกัน ถ้ายึดเทคตามนี้ก็ไม่โกงอ่ะ ไม่โกงไม่โกง เชื่อมันน่าจะแบบไปลองมาแล้วแน่เลยว่ะผมว่า คือตอนคลิปออกก็คือเป็นการ์ดความสามารถนั้นใช่ป่ะแล้วแม่งน่าจะแบบ playtest กันจนแบบเชี่ยแบบยิ่งแบบหลังๆแม่งมีใบฆ่าตัวเองเยอะใช่ป่ะแม่งหมูกินแม่งกินกินกินแม่งลงกินกินกิน ไอ้เหี้ยแล้วแบบตัวใหญ่เกินอ่ะผมว่าแบบอะไรแบบตัวใหญ่เกินอ่ะแบบเป็นสิบสิบลงมาสิบสิบทั้งบอร์ดอะไรเงี้ย <laughs> มันน่าจะกลัวอะไรอย่างนั้นมั้ง มันก็เลย nerf ให้แบบเป็น Grant all ally Viego and other encroaching mist ก็โอเคนะ พอ grant Viego มันก็ทำให้ Viego ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ patch เข้าพวกนี้ได้ว่าไม่ไหว วันนี้สุดเกินสุดจริง วันนี้มันสุดจริงอะดิ คือไม่คิดไม่คิดไม่ฝันไม่คาดไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในวันนี้อะดิ
Shadows of You will serve. Burn away the shadows. All will be consumed by the black mist.
อ่ะตอน flip โคตรเหมือนดันเต้เออว่ะ เออว่ะเหมือนดันเต้จริง
You matter so little. Join the rest.
อยากเล่นแล้ว เนี่ยริเวนริเวนริเวน ริเวนเชี่ยโคตรเท่ oh my god <coughs> รอบนี้มันต้องมาแบบ bundle rune แล้วก็ bundle Sentinel แน่เลยว่ะ โอ้ย ตังค์ที่เราต้องเสีย ถ้ามี Sentinel ริเวนแล้วเท่ากับว่าต้องมี Sentinel ไอเดียเว้ย <coughs> แอนิเมชัน level up ไม่ค่อยประทับใจเลยเฉยๆมาก ผมก็รู้สึกว่ามันน้อยมันสั้นไปหน่อยนึง ผมก็รู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยหนึ่งแอนิเมชันตอน level up อะ แต่มันมีโอกาสสูงมากนะที่จะมากันครบเพราะไม่มาตอนนี้ไอ้พวกนี้มันจะมาตอนไหนล่ะ เสียดายชีวน่าไม่ได้เลยว่าแอนิเมชันใหม่จริง เวนเข้าแพนทิออนเข้าแน่ๆเวโก้มาไวเกิน จริงเหรอวะ คือถ้าจะเอาเข้ามาให้ครบเนี่ยนะ มันต้องมีอะไร เวน แพนทิออน เรนก้า เกรฟ 4 ตัวนะ เยอะนะ ผมว่าไม่น่าครบอ่ะ ผมว่ามันน่าจะมาแค่ตัวหลักๆอ่ะ เช่นของฝั่งรูนก็เป็น Viego ฝั่ง Sentinel ก็เป็นเซนนาไม่ก็เป็นอัคชาน แต่มันควรจะเป็นเซนนาวะเอาจริงๆควรจะเป็นเซนนามากๆว่ะ คือเซนนาเหอะ ขอร้องล่ะ คือบอร์ด Sentinel เนี่ยมันโคตรเหมือนปืนเซนนาเลยดูบอร์ด Sentinel ดิ บอร์ด Sentinel เนี่ยมันบอร์ดแบบสีดำสีขาวสีทองเนี่ยปืนเซนนาชัดๆเนี่ยปืนเซนนาชัดๆเนี่ยบอร์ดเนี่ยเซนนาเหอะ ทำไมเขาไม่ถีบไป3ตัวตะกี้ออกแล้วเอามาให้ครบๆ <laughs> ปกติวันสุดท้ายเป็นตัว peak สุด แล้วตัวอะไรมันจะ peak กว่า Viego วะที่ผมนึกไม่ออกเลยวะ เชี่ยตัวอะไรมันจะ peak กว่า Viego วะ คือผมว่า Viego แม่งควรจะ peak สุด ผมคิดว่าแม่งจะเป็นแค่ Viego ตัวเดียวด้วยซ้ำอะเซนน่ามีอยู่แล้วเซนน่าที่มีอยู่แล้วมันเป็นร่างก่อนที่ยังไอ้นี่ไง มันคนละร่างไง มันสามารถออกร่างซ้ำกันได้นะ ซีเทียยังมีตั้งหลายร่างเลย ถ้าจะบอกว่าเซนน่ามีอยู่แล้วซีเทียไม่มีตั้งหลายร่าง มันมีเพิ่มได้นะ ไม่ใช่ว่ามีเซนน่าที่เป็น follower แล้วมันจะไม่สามารถทำเซนน่าที่เป็นแชมเปี้ยนได้นะ มันไม่เกี่ยวกัน มันดูซีเทียเป็นตัวอย่างก็ได้ซีเทียแม่งมีตั้ง4ร่างมั้ง คือเซนน่าที่เป็น follower มันเป็นเซนน่าแล้วก็ลูกน้ำ Sentinel of Light แต่ว่าเซนน่าที่เป็นร่างแชมเปี้ยนที่มันถือปืนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะเป็นเซนน่าแล้วก็ลูกน้ำ The Redeemer มันคนละฉายากัน <coughs> peak กว่า Viego ก็แพนทิออน แพนทิออนมันโดน rune อะดิ แพนทิออนมันมี skin rune อะเท่ากับว่าแพนทิออนโดน rune อะดิ แล้วมันไม่น่าใช่ มันไม่น่ามาสู้กับ Viego นะ หรือเป็นแชมป์ใหม่ที่จะเข้า LL ก็อักชานไง ก็มีโอกาสอยู่ที่จะเป็นอักชาน ทำไมผมว่าอาร์ร่างแรกเท่กว่าตอนปิ๊บผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่ะ ผมว่าร่างแรกมันมุมมันเท่ดีอะแต่รีเวนอันเนี้ยเท่อะรีเวนอันนี้คือเท่จริง คือที่สำคัญคือได้เห็นดาบรีเวนแล้ว <laughs> ได้เห็นดาบรีเวนแล้วไง ที่สำคัญเนี่ยคือเราได้เห็นดาบรีเวนละ รีเวนไม่หอบฟางละ ถ้าใช้ skin นี้ แล้วใครจะไม่ซื้ออะ กูถามจริง ยิ่ง skin ในชุดของ Sentinel กับ skin rune อ่ะเป็น canon เลยนะเป็น canon ก็คือเป็น skin ที่แบบเนื้อเรื่องหลักถ้าคนที่แบบว่าเฮ้ยผมอินแต่เนื้อเรื่องหลักอ่ะผมอินแต่ lore หลักอ่ะผมไม่ค่อยอินกับพวก lore ของ skin อ่ะ อันเนี้ย canon นะก็คือถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่รออินกับ lore เนื้อเรื่องกับเนื้อเรื่องหลักอ่ะกับเส้นเรื่องหลักอ่ะก็คือ skin เนี่ยเนื้อเรื่องหลักนะก็คือต้องโดนนะแถมริเวนไม่หอบฟางอะนะ แต่แชมป์ใหม่ไม่น่าเข้ามาดูยังไม่มีความผูกพันกับคนเล่นเหมือนตัวอื่นใช่ใช่อันนี้ผมก็คิดเหมือนกันว่าอาร์คชานยังไม่น่าเข้ามาในเกมการ์ดเพราะว่ามันยังไม่อินอะเนาะ โหแต่บอร์ด Sentinel มันสวยมากเลยว่ะ เชื่อบอร์ด Sentinel ยังไงก็ต้องโดนว่ะ สวยเกินอะ คือแบบดำขาวแล้วมีขีบทองอะ หลังการ์ดนี่ผมว่าน่าจะได้จาก event pass หรือเปล่า โหกูต้องเติมตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย อีเวนต์นี้มาต้องเติมตังค์เท่าไหร่อ่ะ 2,000 อยู่ปะเนี่ย คือต้องซื้อ event pass ต้องซื้อ skin ไหนต้องซื้อ bundle น่าต้องเติมสัก 2,000 อ่ะไอ้เหี้ย ถ้าคุณอินในเรื่องหลักยินดีด้วยครับ patch นี้คุณได้สิทธิ์ขายไตหนึ่งครั้ง <laughs> คือถ้าเป็นคนที่อินกับเนื้อเรื่องหลักก็คือ skin นี้ก็เนื้อเรื่องหลัก skin rune ชีวน่าก็เนื้อเรื่องหลักเป็น skin canon หมดเลยมันไม่ใช่ skin ที่แบบ make ขึ้นมาแล้วเป็นเนื้อเรื่องของมันเองอะ Spirit Blossom ปีแล้วดูเป็นอีเวนต์จริง คือแบบ Spirit Blossom อะในผมในปีที่แล้วก็รู้สึกว่า hype กับ Spirit Blossom นะแต่ว่า พอมาเห็นอีเวนต์นี้ของในปีนี้คือโอ้โหเหี้ย Spirit Blossom คือกระจอกไปเลยนะ Spirit Blossom เหมือนแบบเหมือนอีเวนต์ธรรมดาทั่วไปเลยอะเมื่อเทียบกับอีเวนต์เนี้ย Pantheon น่ามาแบบ skin ทองไหม ผมว่า Pantheon น่ายังไม่มาว่ะทากรมันแชมเปี้ยนเยอะกว่า legend อื่นตัวหนึ่งตอนเนี้ย มันไม่น่าเอาทากรมาเพื่อให้จำนวนแชมเปี้ยนมันเยอะกว่า legend อื่น2ตัวนะ ตอนนี้ทากรมีมากกว่า legend อื่นตัวหนึ่ง เพราะงั้นผมว่ามันไม่ใช่แพนทีออนอะ แล้ว ผมว่าแพนทีออนยังดูไม่ hype พอด้วยนะ คือนึกออกปะถ้าเกิดวันนี้เป็นแพนทีออนอ่ะมันก็ยังโอเคไว้แต่ว่าวันนี้แม่งเป็น Viego มาแล้วอ่ะคุณคิดว่าตัวอะไรที่คนจะ hype มากกว่า Viego อ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่แพนทีออนแล้วอ่ะ คือ คือ Viego เนี่ยเราคิดว่ามันควรจะแบบเราคิดว่า Champion Expansion เนี้ยมันจะมาแค่ตัวเดียว แล้วก็มาเป็น Viego ใช่ปะ ซึ่งถ้ามันมาแค่ตัวเดียวเนี่ย มันควรจะไปมาวันท้ายสุดแบบมาวันหลังสุดเลยอ่ะวันสุดท้ายอ่ะที่จะรีวิวอ่ะแล้วก็เป็น Viego เปิดมาแล้วคนก็เฮเฮ Viego แต่แม่งเอา Viego มาเปิดวันเนี้ย วันนี้วันที่3เองอ่ะ เออรีวิววันที่3เองอ่ะ เหลืออีกเกือบอาทิตย์อ่ะ โอ้ my god เราจะต้องเจอกับอะไรอีกวะเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าที่คน hype อีเวนต์ ที่คน hype มากๆเพราะอีเวนต์นี้มันมาจากไทม์ไลน์หลักด้วยมั้งมันไม่ใช่ในเรื่องแยกแล้วโคตร fulfill ใช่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 อันนี้ผมเห็นด้วยเลยมันเป็นเนื้อเรื่องหลัก พอเป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยคนมันจะอินง่าย เสียดายชีวิตน่าไม่มีเอฟเฟกต์ใช่อันนี้ผมก็เสียดายเหมือนกันมันจะมีอะไรหายไปได้กว่า last boss ของเนื้อเรื่อง part นี้ นั่นน่ะดิก็มัน Viego มันมาแล้วอะดิจะเป็นตัวอะไรวะ เวนเซนน่าไปมาอีก2ตัวไปเวนเซนน่า เลนก้าไป แต่ริเวนนี่สวยอะริเวนคือแบบเมื่อไหร่จะมี deck ริเวนวะอยากเล่นเลยอะ เห็น skin นี้แล้วอยากเล่น deck ริเวนเลยอะ ส่งอะไรมาไอ้สุ
So, you want to know how Akshan saved the world? <laughs> Let's see, where to begin? Ah, I know. A very long time ago,
กษัตริย์แห่งคา มาวอก็คือ
the king of Camavor fell in love with a humble seamstress.
เวียโก้
They were soon married, but it didn't last. Poor Isolde
อีโซผู้น่า
was tragically killed.
สงสารถูกสังหารอย่างน่าเศร้า
Of course, Viego went berserk and wanted to bring her back from death. <laughs> Silly man. Only Akshan can do this.
เซนน่าเป็นตัวเดินเรื่องอะนะ
Still, he tried what was forbidden
ใช่ผมก็ มองว่าน่าต้องเป็นเซนน่านะ
and unleashed the Ruination,
เซนน่าเป็นถึงตัวเดินเรื่องหลักนะเว้ย
creating the Shadow Isles.
เป็นตัวที่แบบรู้เรื่องราวของ
Now swing forward a few centuries and we get to a couple of Sentinels,
เวียโก้แล้วก็แบบ คือเซนน่า มันน่าต้องเป็นคนที่แบบ รวมคนอื่นเพื่อมาสู้กับเวียโก้อะ
saving the world from villainy
เพราะงั้นมันต้องน่าจะเป็นเซนน่าป่าวะ
and the undead. Like Akshan, but with less fluttering of the cape. <laughs> On their travels, the two met a cruel villain who imprisoned Senna in his lantern.
วายร้าย จอมโหดที่ขังเซนน่าไว้ในตะเกียงของเขา
Lucian spent years searching for her,
ลูเซียนใช้เวลาเป็นปีตา มหานางและช่วยนางหนีออกมาเซน
and when he finally helped her escape,
น่าก็ได้เปลี่ยนไป
well, Senna had changed. New powers,
มีพลังใหม่ ปืนที่ยาวขึ้นได้ยินเสียงในหัวของนาง
long gun, hearing voices in her head. So, the Ruined King has been restored to his
แล้ว ราชาผู้สูญสลายก็ได้ ร่างวัยเยาว์ของเขากลับมา
youthful form,
แต่มึงตอน มึงตายมึงก็วัยเยาว์ไม่ใช่เหรอวะ
spewing mist across Runeterra, searching for His lost queen, the scoundrel finds Senna.
วายร้ายก็หาตัวเซนน่า เจอ
Get this,
ฟังทางนี้
the voices in her head
เสียงที่อยู่ในหัวของนางคืออีโซ
were Isolde. Lucian and Senna are in deep, but they escape. And they realize they can't stop Viego alone.
เนี่ย แบบพวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งเวียโก้ เพียงลำพัง
They will need to recruit more Sentinels of Light.
พวกเขาต้องหาผู้พิทักษ์แห่งแสงมาเสริมทัพ